สวัสดีครับวันนี้เฮาอยู่ที่หนองคาย พิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายนะครับ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวหนองคายครับมื้อนี้ พามาเบิ่งสัตว์น้ำสัตว์ทะเล สัตว์แม่น้ำโขงแม่น้ำจืดเด้อครับเด้อ ขั้นตอนแรกเฮาก็ไปซื้อบัตรก่อนครับผม เฮาก็ ทำการมาซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเข้ารับชมเลยครับ แล้วพี่น้อง มาเด้อบัดนี้ นี่นะครับผม ได้บัตรแล้วเราก็สิเข้าไปข้างในเลยนะครับนี่ ผมจะเดินขึ้นนะครับ นี่คือทางเข้านะครับ จะเดินขึ้นมาชั้น2นะครับ นี่เราก็จะเดินเข้ามาแล้ว เลย มืดนิดนึงนะครับ โอ้เอาเข้ามาแอร์เย็น ไปฟังอะไรก่อนสายก่อนวะ สายก่อนเนาะ เดินเข้ามาเปิดประตูเข้ามาก็จะนี่นะครับ
ไหนปลา
ไหนปลา ปลาจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ มีปลาไหมเนี่ย อ๋ออันนี้มีอยู่นะครับปลาแต่ว่า ปลาอาจจะหลบเพราะว่ามืดเขาก็มองไม่ค่อยเห็น มีอยู่นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นปลาทะเลทั่วไปนะครับนี่นะครับปลา ไม่ใช่ปลาว่ายน้ำนะครับปลาเต้นระบำนะครับ อันนี้คือปลากระรอกลายแดงนะครับอันนี้ปลากระรอกลายแดง
เอ้ย
มืดนิดนึงนะครับ ก็จะเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อก็จะมีขออภัยในความไม่สะดวกบ่อชำรุดนะครับ เขาก็จะมีปิดไว้นะครับ ตรงกลางกับจะมีอยู่นะครับเด้อตรงกลางกับมีปลาอยู่ครับนี่ครับปลาอยู่ทางพี่ครับนี่ครับนี่ครับปลาครับ ปลาอยู่ทางนี้ด้วยครับนี่ มีปลาอยู่นะครับ อันนี้เป็นปลาอย่างครับอ๋ออันนี้ปลาทะเลทั่วไปเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งออกมาทางฝั่งทางขวามือนะครับจะมีไฟนะครับ มืดนิดนึงนะครับแต่ว่าก็เดินเห็น อยู่นะครับ
ปลาสะดือ
ปลาสะดือโอ้ใหญ่เป็นกัน โอ้ขันคอกับกล้าจับหรอกครับย่านครับผมตัวใหญ่ เป็นแต่ละเนี่ยมันก็มีแนวกันอยู่ครับแต่ว่ามีไฟซองมีแนวกันอยู่ครับ อันนี้คือปลาสะดือด้วยครับ ปลากดแก้วโอ้ผมด้วยครับปลากดแก้วลีอยู่ทางในผมครับโอ้ตัวดำๆใหญ่ๆผมครับปลากดแก้วด้วยครับนี่ มีปลาหลากหลายสายพันธุ์ชนิดด้วยครับนี่มันมืดอยู่ครับแต่ว่ามันก็มองเห็นอยู่ พอในตู้มีไฟครับอันนี้ปลาขาวตะเพียนครับ
ว้าวในงานของไปลึกตัวแห้งเก็บไม่
อ๋อให้ท้ายหลุมท้ายกดหมูด้วย
มันมืดไป เดี๋ยวมันมืด มันมืด
ฮะ
เพื่อเปิดแฟลชมาเลย
อ๋อ
มองมาเห็นหน่อย
เดี๋ยวปลามันนั่น
ปลาหมอสี ปลาแจงยุ่นแต่ว่าหนาเจ้า แต่ว่าเจ้ากลับด้านกล้องเอาไทย มาไทยเคยกินได้ไหม ขอทายอยู่ในหลุม เฮ้ยนี่ ได้แล้วเนี่ย
ปลาตะเพียนนะครับไปแล้วครับปลานิ่นยักษ์นิ่นใหญ่โอ้เบื่อ โอ้ตัวใหญ่ขนาดพี่น้อง โอ้บ่ต่ำกว่า20 โลครับเนี่ยปลาอย่างบ่เนี่ย คือปลานิ่น ตัวนี้จะมีปลาตัวนี้จะมีปลาหลากหลายนะครับแล้วก็มีตัวใหญ่พร้อมครับ อันนี้จะเป็นปลาอย่างน้อนี่คือทางปลาบานเฮาอยู่ด้านนี่ ปลาน้ำโขงปลาเนื้ออ่อนเนี่ย
อยากเขาอุโมงค์
ต่อไปเดี๋ยวจะพาเขาอุโมงค์แล้วด้วยครับ เข้าไปในอุโมงค์ครับไปเบิ้งปลาในอุโมงค์แล้ว อู้นะครับทางอุโมงค์ครับ ลงไปอีกแล้วครับ แอร์เย็นอยู่นะครับเป็นเปิดแอร์เย็นอยู่ครับ มีปลาเทโพด้วยครับ สำหรับบ้านเฮาก็จะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยมีกันนะครับเนี่ย ต้องมาที่แม่น้ำโขงเท่านั้นครับปลาเทโพนะครับ ปลาเทโพ
มาถ่ายในอุโมงค์ได้หรือไม่อุโมงค์
ไปอีกไหม โอ้กัดกัดบางตัวเนี่ย เป็นจอวะนี่เฮ้ยยังเนี่ย อ๋ออันนี้จะ เขาลงไปได้เดี๋ยวเขาลงไปทางพุ่นอันนี้จะลงไปไต่บาดาลนะครับที่เป็นว่าไต่อุโมงค์นะครับเป็นอุโมงค์ป่าอุโมงค์บาดาลเดี๋ยวเขาเดินลงไปข้างในเลยครับ เดี๋ยวจะพาเดินลอดอุโมงค์ก่อนด้วยครับ ถ่ายรูป นี่นะครับเมืองบาดาลนะครับ เมืองบาดาลและตำนานพญานาคไปแล้วนะครับ
อันนี้เขาอยู่ใต้น้ำ
เดี๋ยวเราจะพาไปเดินลงข้างล่างเลยนะครับ ปลาบึกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินลงข้างล่างนะครับ
ไปลงมาเนี่ยพี่ผมพี่นะมาตรงนี้เลย ให้พี่ดูด้วย
เดี๋ยวจะพาเดินลงไปข้างล่างได้นะครับ อันนี้จะเป็น ทางลงมา ครับสิพายางลงไปข้างล่างกันด้วยครับ จะลงไปใต้บาดาลครับ นี่ในอีกอุโมงค์หนึ่งนะครับ จะลงไปใต้บาดาล อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับแสงพระอาทิตย์นะครับเด้ออันนี้คือข้างล่างนะครับลงมาข้างล่างกันด้วยครับ ชั้นข้างล่างแล้วนะครับชั้นใต้ดินชั้นบาดาลนะครับ ตรงนี้ก็มืดจักน้อยอยู่ครับ แต่ว่าก็มีป่านะครับเนาะ นี่อันนี้คือเมืองบาดาลนะครับ นี่เมืองบาดาลนะครับอยู่ชั้นล่างนะครับ ข้างล่างปลาใหญ่เยอะนะครับ ปลาบึก ปลาสวายนะครับนี่คือเมืองบาดาลนะครับเด้อเมืองพญานาค เราก็ลงมาข้างล่างแล้วครับ แล้วก็จะมีอีกนะครับเป็นตู้ปลา ตายปะ เฮ้ยแสงงามอยู่เลย แสงไฟลงมางามอยู่ ฮะ แม่นบ่ได้ใส่ โอ้ยเขาไป เดี๋ยวมาเบิ่งปลาใหญ่เด้อครับเด้อบัดนี้ใหญ่ของแท้เลยครับคุณนะครับ นิ่งบักขนาด ปลาหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แนวไปทางนี้ครับ เห็นปลาใหญ่เหรอครับ ห้ามจับห้ามบายนะครับถ่ายรูปได้ครับ อันนี้ปลากดหางแดงนะครับ แต่ว่าหางสีดำแต่เพิ่นว่าปลากดหางแดงโอ้ตัวใหญ่ดีครับ บ่ต่ำกว่า10 โลขึ้นครับ อ๋ออาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับปลากดหางแดงป๊าด ตัวใหญ่พี่น้อง นี่ตัวใหญ่นะครับเนี่ยคุณอ่ะ บ่ต่ำกว่า20 โลครับนี่แหละทางไหนคุณอ่ะโอ้ยอ้วนดีขนาด โอ้อยากให้ไปอยู่บ้านเด้เนี่ยคุณน่ะนี่ตัวใหญ่พี่น้อง ไปเบิ่งอีกครับ ห้ามจับนะครับ อ้าวเป็นปลาหือเต่าหือตะภาพ
เต่าบิน
อันนี้เต่าบินอ๋ออันนี้เต่าบินนะครับเด้อ เต่าบินแต่ว่ามีแต่กระดองบ่มีอันนั้นนะครับ บ่คือเต่าบ้านเฮานะครับ อันนี้เต่าบินครับ เพิ่นก็สิเอิ้นตามชื่อมันล่ะครับเพราะว่ามันเอามือเป็นคือปีกบินเอา แต่จริงมันก็ว่ายน้ำล่ะครับ เต่าบินนะครับ ตัวต่อไปเลยครับ มันตายด้วยครับแบบนอนพักผ่อนนะครับ ไม่ได้ตายด้วยครับ ปลากดไล่เสือครับ ตัวใหญ่ดีครับโอ้ยใหญ่ครับ ใหญ่ใหญ่เลยครับตัวใหญ่ครับดีครับ
ปวดกันเลย
โอ้นี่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 เขาเลี้ยงอ่ะที่เขาเลี้ยงในตู้ไหมตัวใหญ่ไหมที่เขาเอา ไปรักษาแผลมันน่ะตัวใหญ่นะ
ปลาอย่าง
อันนี้ปลาอย่างบุปลา
ปลาหมอ ปลาหมอสี
มาตัวใหญ่คือตัวใหญ่เนี่ย ปาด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 มาสวรรค์ ใหญ่คักใหญ่เนี่ยพี่น้อง
นั่นเลย
ว้ายอีหยัง อ๋ออันนี้ปลาชะโดแต่อันนี้เพราะมันปลาชะโดนะครับอาจจะเป็นอีหยังล่ะนี่ คล้ายๆครับ ปลากระเบน อันนี้จะเป็นคล้ายๆครับปลากระเบนลายมั้งครับเนี่ย แต่ว่ามันชื่อว่าปลาชะโดว่าแม่นปลาชะโดหรอกครับอันนี้จะเป็นปลากระเบนนะครับเดี๋ยวจะหาเบิ่งซื้อมันก่อน โอ้อันนี้ยังคักครับพี่น้อง ลายมันจะยานให้ คือปลาฉลามนี่อ๋อปลากา อันนี้ปลากา ที่เป็นคล้ายๆครับปลาคือแขนะครับนี่ ปลาคือแขเลยพี่น้องโอ้ยยายถือกัดนั่นนี่
โอ้ยปลาจระเข้
ปากกาปากกานี่ ปากกา โอ้ เอาแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง